สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม พบกับผมอีกแล้วครับกับ Jungle Fishing ครับผม ก็พามายามหนูอีกเช่นเคยครับ ดักไว้ 8 อันนะครับผม เดี๋ยวมาดูแล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นในป่าหญ้าคากันดีกว่านะครับ นี่ครับ ผมมาดักไว้ในนี้4อันนะ เดี๋ยวติดตามรับชมครับ จะมีลุ้นไหมนะครับผม ไปดูกันนะครับ อันแรกเราอยู่ตรงไหน นี่ ยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับ อันแรก ยังไม่มีไหม ดูอันต่อไปครับนี่ครับ ยังไม่มีตัวมาเลย ไม่ทำงานนะครับ8อันของเรา นะครับ อยู่ตรงไหนอีก น่าจะแถวๆนี้ หรือเปล่า มัดไว้แถวๆนี้นะ นี่ฮะ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห นี่ครับ แมวชัดๆโอ้ นี่ครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เห็นอะไรกันไหม นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ ก้านคอ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับก้านคอเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เอา นี่ครับ หนู โอ้ใหญ่มาก ดูฮะติดอุ่นๆสดๆร้อนๆเลย นะครับผม โอ้ เดี๋ยวขอดักต่อเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับที่เอา6นิ้วดักนะตอนแรกผมจะเอามา5นิ้วดักนะครับ เห็นสภาพแล้วก็โอ้โหมันต้องเอาไม่อยู่แน่เลย ก็เลยเอา6นิ้วดักนะครับ เดี๋ยวดักต่อเลยตรงนี้เลย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวดักต่อตรงนี้เลยนะขี้ใหม่ๆเลย นี่ครับ ขี้หนู นะ ขอดักต่อตรงนี้เลย นะ อ่ะ เหลืออันต่อไปครับ เหลืออันสุดท้ายนะครับผม อันสุดท้าย อยู่ตรง ไงวะ อ๋อ นี่ฮะอันสุดท้าย ยังไม่ทำงานครับผม ฉีดหัวเชื้อหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับผม สรุปค่ำคืนนี้เราได้ไป1แต้มครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับผม สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับก็ พามาเก็บกับดักหนูนะครับที่ดักไว้เมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หมายนี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีก4อันนะครับ4อันสุดท้ายนะฮะ ผมดักไว้ในป่า หญ้าคานี่นะครับผม4อัน เดี๋ยวไปดูกัน ไม่มีทำงานเลยนะ รูอยู่นี่ครับโอ้โหทางออกอยู่ตรงนี้เองนะ ผมไปดักนู่นโอ้ ไม่มีออกเลยนะครับ มาลุ้นกันต่อครับผม จะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห กลับลั่นนะครับ แต่ไม่โดนตัวนะ โอ้ ไงวะ โอ้โห ดูทางหนูครับ ลั่นแต่ไม่โดนตัวนะ แสดงว่ายังมีตัวอยู่นะครับเนี่ย ลั่นแต่ไม่โดนนะครับ อ๋อไม่มีตัวมาแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีมาแล้วนะเมื่อคืนโดนไปนะครับ ตัวนี้ไม่มีมาแล้วนี่รูอยู่นี่นะ เมื่อคืนโดนไปไม่มีมาเลย ไม่หมานนะครับตอนเช้า เหลืออีกอันเดียว โอ้ อีกหนึ่งอัน นี่ครับ เป็นหนูท้องขาวนะจ๊ะ ดูครับ หนึ่งแต้มเช้านี้ ยังพอได้ตำน้ำพริกครับผม หนูท้องขาวนะ โอ้ย นี่ฮะ สรุปเช้านี้เราได้หนึ่งแต้มครับผม ก็ถ้าชอบคลิปดักหนูของ Jungle Fishing นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมคลิปดักหนูของ Jungle Fishing ครับผม ขอขอบคุณครับ